สวัสดีจุงกะจำเรียบสรูสำบายดีพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ ไม่สบายนะครับมาหาหมอนะครับวันนี้หมอถมมาใกล้บ้านนะครับเลย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ วันนี้มาหาหมอหน่อยนะครับนี่ร้านค้า เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็พาพี่น้องนะครับมาชมหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะครับที่ โรงเรียนดอนดัดวิทยานะครับวันนี้ ก็บรรยากาศทางเข้างานก็จะประมาณนี้นะครับ เต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้า เนี่ยซึ่งวันนี้ก็ได้ข่าวว่าทางปฐมบันเทิงศิลป์ก็รถเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ น่าจะเป็นรถไฟประดับนะครับมีเกิดอุบัติเหตุก็ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าแล้วนะครับไฟแสงสีเวทีก็ยังไม่ได้ติดนะครับน่าจะมีปัญหาเรื่อง ไฟที่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุนะครับเดี๋ยว จะเอาบรรยากาศนะครับมาให้พี่น้องได้ชมกัน ยาวๆไปเลยนะสำหรับคลิปนี้ เข้ามาในบริเวณงานนะครับซึ่งล้อมสังกะสีไว้นะครับแผนกเวทีของทางปฐมก็กำลังติดตั้งเวทีกันอยู่นะครับนี่ รถมิกนะครับก็ยังไม่เห็นนะครับนี่ยังมาไม่ถึงนะครับเมื่อคืนน่าจะเล่นกันอยู่ไกลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตอนนี้ฝ่ายเวทีนะครับก็เร่งมือกันนะครับ อันนี้ก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ก็ความพร้อมทางด้านระบบไฟแสงสีเสียงก็ยังไม่เสร็จนะครับ กำลังเร่งมือติดตั้งกันอยู่นะครับก็ ให้กำลังใจนะครับทางทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์ด้วยนะครับอ่าตอนนี้ก็กำลังเร่งมือกันนะครับ ส่วนพี่น้องนะครับทางหน้าเวทีก็มาปูเสือปูสาดกันไว้ บางส่วนแล้วนะครับเนี่ยก็มาจับจองที่นั่งกันแล้ว ก็พาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่องบ้านนอกเสาะกราว by Siraphob นะครับเนี่ยมาชมบรรยากาศสดๆนะครับช่วงติดตั้งเวทีของทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ที่โรงเรียนดอนแรดวิทยานะครับในวันนี้ ก็เวลาทุ่มกว่าแล้วนะครับแต่นี้ก็เวทีก็ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็คาดว่าน่าจะทันนะครับเวลาแสดงนะครับก็น่าจะเริ่มประมาณสามทุ่มนะครับ เป็นมาตรฐานของวงหมอลำใหญ่ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ทางด้าน stage นะครับ ทางด้านฝ่ายแสงสีเสียงเวทีนะครับก็กำลังเร่งมือติดตั้งกันอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็อย่างที่ว่านะครับว่าได้ข่าวว่าทางทีมงานปฐมนะครับรถขนอุปกรณ์ไฟแสงสีก็ เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับก็อาจจะล่าช้าสักนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศกันสดๆนะครับ เผื่อที่ใครนะครับไม่เคยมา ชมบรรยากาศหมอลำสดๆหน้าเวทีอย่างนี้นะครับแต่นี้ สดจริงนะครับ คือสดกระทั่ง อ่าตั้งเวทีเลยนะครับนี่วันนี้ ทำการเริ่มตั้งเวที ระบบเครื่องเสียงนะครับตอนนี้ทางด้านลำโพงเครื่องเสียงทั้งซ้ายขวาก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ไฟประดับแล้วก็ฉากนะครับ ทีมงานประถมก็จะใช้รถนะครับจะเป็นรถเครนนะครับในการ ที่จะ ยกอุปกรณ์นะครับที่หนักๆนะครับ นี่นะครับก็ทีมงานก็กำลังเร่งมือกันนะครับ ช่วงที่กำลังติดตั้งเวทีอยู่นะครับพาพี่น้องมาดูนะครับนี่ที่พี่น้องปูสาดจองไว้นะครับนี่ก็จะมีเขียนชื่อไว้นะครับแต่ละสาดแต่ละผืนนะครับ นี่นะครับ แม่ใดต่อแม่ใดก็มีหมดนะครับนี่แม่ร้อนจากบึงบูน <laughs> นี่โอ้หลายผืนเลยนะครับแม่ร้อนนี่มากันทั้ง ครอบครัวหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับนี่ ก็ถือเป็นสีสันนะครับ อ่านี่มีแต่กระดาษเปล่านะครับ ตอนนี้ เอฟ ซี นะครับก็มาจับจองหาที่นั่งทางด้านหน้าเวทีไปแล้วนะครับ <laughs> เวทีก็ยังตั้งไม่เสร็จนะครับ ก็ศาสตร์ก็เยอะนะครับนี่ก็จะเต็มพื้นที่แล้วนะครับที่พี่น้องมาจับจอง เสื่อสาด หน้าเวทีนะครับนี่ อันนี้ก็มีป้ายด้วยนะครับห้ามเคลื่อนย้ายนี่จากแม่อะไรนะครับนี่ <laughs> ก็เป็นสีสันโอ้นี่กำนันต้นจองนะครับนี่ของกำนันเลยนะครับนี่ ย้ายไม่ได้ครับเนี่ยผืนนี้สำคัญเลย นี่นะครับ ก็พี่น้อง เอฟ ซี เรานะครับก็เป็นสีสัน นะครับนี่ มีเขียนจองไว้นะครับทุก ผืนเลยนะครับสาดเสือ นี่นี่สาดท่านรองเลยครับนี่ ท่านรองประธานห้ามแย่งนะสาดรองประธานสุดสวยนะครับไม่รู้ประธานอะไรเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่เขียนว่าสาดท่านรอง <laughs> รองประธานสุดสวยด้วยนะครับเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ นี่ อันนี้ก็แม่ค้าก็ ทางด้านในก็มีมาตั้งหลายร้านแล้วนะครับ มาดูผืนนี้นะครับผืนใหญ่เลย นี่ของผู้ใดครับนี่ อันอันโอ้จุ่มโต๊ะสนุกบ้านยาง หาม อะไรเนี่ยห้ามถอยศาสตร์คอยเดอร์เนี่ย <laughs> นี่ก็เป็นสีสันของหมอลำนะครับนี่การจอง พื้นที่นะครับปูเสื่อสาดไว้ก็จะเขียนชื่อจองไว้อย่างเงี้ยนะครับนี่ ก็ไม่แน่ใจว่าทีมงานนะครับจะเร่งมือได้ทันเวลาแสดงหรือเปล่านะครับเพราะช่วงนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วครับเวทีก็ยังไม่เสร็จนะครับ ตั้งระบบเครื่องเสียง ก็ยังไม่เห็นตั้งอ่ากำลังรถมิกนะครับกำลังไป standby อยู่ฝั่งโน้นแล้ว ตอนนี้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็มากัน บ้างแล้วนะครับเนี่ยนั่งรอชมบรรยากาศกันสดๆในช่วงนี้ฮะ ครับก็พามาชมบรรยากาศกันเดียวๆเลยนะครับสดๆจากทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์ครับตอนนี้ทีม รถ mix นะครับ mix เสียงก็ตอนนี้ก็ standby ประจำที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังเดินระบบสายสัญญาณนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะทันเวลาแสดงแน่นอนครับพี่น้องวันนี้
มัน ขึ้นบ่ได้
อ่า อ่าทราบข่าวจากทีมงานนะครับ ว่ารถเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ ไม่ทราบว่ารถอะไรครับเกิดอุบัติเหตุครับ
เอ่อรถขนไฟ
บรรทุกไฟ
กับดนตรีเครื่อง
เครื่องดนตรี
โอ้เครื่องดนตรีกับไฟแล้วตอนนี้ขึ้นได้ยังมาได้ยัง
ตอนนี้เอา
เปลี่ยนถ่ายของแล้ว
เปลี่ยนท้ายรถของ
อ๋อ
เอารถ ขน
น่าคาดว่าน่าจะทันนะ
ก็อาจจะมีเลทนิดหน่อย
ก็ อ่า ก็คือโดยโดยเวลาทั่วไปจะแสดงเริ่มก็ประมาณเท่าไหร่สามทุ่มอ๋อก็โอเค ก็น่าจะทันคว่ำอยู่ที่ไหนครับ
เมืองสวง
เมืองสวง โอ้เส้นละเอียดนะอ๋อ
เมืองสวงครับ ก่อนจะเข้าตัวเมืองสวงเลย
โอ้ เออเห็นข่าวในโซเชียลแวบๆนะครับ ว่าทีมงานนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะช่วงนี้ก็แทบทุกวงนะครับ มีอุบัติเหตุ
ถ้าต้นเปิดไฟว่านะอาจจะไทยที่เดียวน้ำเบอร์ตรงไป
ก็ไม่เป็นไรครับทีมงานตอนนี้ทางด้าน stage เวทีก็พากันเร่งมืออย่างเต็มที่นะครับตอนนี้ระบบเสียงก็กำลังเดินระบบสายสัญญาณนะครับ ทีมงาน รถ mix ก็พร้อมประจำที่แล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์นะครับวันนี้ รับรองได้ชมแน่นอนครับพี่น้อง วันนี้นะครับ เอฟ ซี ก็มาดูเบื้องหลังนะครับ การทำงานตั้งแต่เริ่มเลยนะครับนี่ติดตั้งระบบต่างๆนะครับด้านเวที ตอนนี้ก็กำลังขึ้นฉากนะครับ ทางด้านฉากของปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ เป็นลายไทยนะครับ ลายกนกนะครับ สวยงามนะ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเร่งมือกันเต็มที่นะครับ เอฟ ซี ผู้ชมก็ทยอยมากันแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นงานฉลอง สี่สิบห้า ปีนะครับ โรงเรียนดอนแรดวิทยา ตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ ครับตอนนี้ก็ไฟก็มาแล้วครับ ด้านรถ mix เสียงก็จะใช้ mix ใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เดินระบบแล้ว Midas Heritage นะครับตอนนี้ อ่าแล้วก็อ่ารถนะรถขนอุปกรณ์เวที อุปกรณ์ไฟนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับ ส่วนทางด้าน เอฟ ซี แฟนคลับก็มาปูเสื่อปูสาดนั่งรอกันแล้วนะครับ เริ่มทยอยกันมาแล้วนะเพราะปกติเวลานี้ก็ทุ่มประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะ พี่น้องก็เริ่มทยอยเดินทางกันมาถึงหน้างานกันแล้วนะครับ แต่ทางด้านเวทีระบบไฟแสงสีก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าเวทีสดๆนะครับช่วงนี้กำลังติดตั้งระบบไฟเวทีนะครับ ฉากนะครับ ส่วนพี่น้องตอนนี้ก็เข้ามานั่งรอกันนะครับครึ่งค่อนสนามแล้วนะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่มาดูหมอลำนะครับปกติเราจะเข้ามาแล้วทุกอย่างพร้อมนะครับ แต่นี้เราเข้ามาแล้วได้ดูระบบการทำงานของหมอลำด้วย ตอนนี้ก็ระบบเสียงก็พร้อมแล้วนะครับเริ่มปล่อยสัญญาณเสียงกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มสี่สิบแล้วนะครับนะ เพิ่งได้เริ่ม check sound นะครับระบบเสียงดนตรี คาดว่าวันนี้ก็คงจะ late นะครับน่าจะไม่เกินสี่ทุ่มก็คงจะได้เริ่มทำการแสดงนะ ตอนนี้มือ mix ก็กำลัง check sound ดนตรีนะครับ
T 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 T
ส่วนพี่น้องก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับยังไม่เต็มลานครับตอนนี้ก็
T
ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของสนามแล้วนะ
T
ระบบไฟเวทีก็ยังไม่พร้อมนะช่วงนี้ประมาณสองทุ่มสี่สิบแล้ว ก็เอาบรรยากาศนะครับโดยรวม ของงานในวันนี้นะครับ มาชมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะ
T
การตั้งเวทงเวทีจัดระบบต่างๆนะครับ
T T
บางท่านที่เคยไปเที่ยวงานชมหมอลำนะครับก็อาจจะไปก็เห็นระบบพร้อม สวยงามนะครับ อันนี้พามาชมแบบเดียวๆ
T T
นะครับ
T
แบบช่วงทีมงานกำลังติดตั้งระบบอย่างเงี้ยนะครับก็หาดูได้ไม่ไม่ง่ายนะครับ ใครอยากดูบรรยากาศแนวเดียวๆแบบนี้ก็ต้องมาแต่หัวค่ำนะครับมาแต่หัววันหน่อยนะครับก็จะได้เห็นนะครับ แต่โดยปกตินะครับเวลาช่วงนี้นะทุกอย่างก็จะพร้อมแล้วนะครับสองทุ่มสี่สิบนี้ สามทุ่มก็จะเริ่มเปิดงานทำการแสดงแล้ว
Six
ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม check sound นะฮะระบบไฟก็ยังไม่พร้อม
T T T T
ลูกขอกล่าวชม แม่ประถมนามวันทา สาธุ สาธุ ครูอยู่คู่กัน สว
ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับที่ชมไลฟ์สด อยู่ทางบ้านครับในเพจต่างๆขอบคุณทุกกำลังใจที่มีมาให้กับประถมบันเทิงศิลป์ในวันนี้กับการเดินทางครับ ค่ำคืนนี้ยังไงก็ขอให้แฟนๆพี่น้องเราแรกรัตนบุรีพี่น้องสนิทและก็แฟนๆที่ชมไลฟ์สดในเพจต่างๆอยู่ทางบ้านครับมีความสุขกับการชมประถมบันเทิงศิลป์ เพราะความสุขของทุกท่านคือการสร้างสรรค์งานของเรา เราจะใส่ใจใน